แฟนปืนรอรับสื่อเผยเซสโก้เลือกทีมใหม่แล้ว โดยล่าสุดครับมีรายงานจาก Talk Sport ครับระบุว่าดาวยิงดาวรุ่งพุ่งแรงคนนี้เนี่ยนะครับได้เลือกทีมใหม่ได้เลือกหมุดหมายปลายทางต่อไปสำหรับเขาแล้วก็คือปืนใหญ่อาร์เซนอลครับโดยณตอนนี้เนี่ยไลป์ซิกก็ไม่เต็มใจที่จะขายนักเตะกองหน้าคนนี้ออกจากทีมในเดือนมกราคมแน่นอนเพราะว่าผลงานตอนนี้เนี่ยก็ยังไล่ล่าพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่สำหรับไลป์ซิกนะครับแต่รายงานออกมาตรงกันหลายที่ครับบอกว่าเซสโก้เนี่ยได้แจ้งไปยังต้นสังกัดแล้วนะฮะว่าเขาเนี่ยอยากจะย้ายมาเดอะกันเนอร์ครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนอกจากอาร์เซนอลแล้วก็มีทั้งแมนยูแล้วก็เชลซีให้ความสนใจด้วยแต่ว่าเซสโก้เนี่ยเลือกอาร์เซนอลแล้วแต่ว่าอาร์เซนอลก็ต้องยื่นข้อเสนอมหาศาลครับที่โน้มน้าวให้ไลป์ซิกเนี่ยยอมขายกองหน้าคนเก่งนี้ในเดือนมกราคมให้ได้ซึ่งถ้าไม่ยื่นข้อเสนอที่มันแพงเกินเกินไปเนี่ยก็อาจจะต้องรอในซัมเมอร์แหละครับเพื่อให้ไลป์ซิกยอมขายเซสโก้นะครับแต่ว่าก็ยังมีเงื่อนไขครับถ้าไลป์ซิกได้ไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเซสโก้ก็อาจจะมีค่าฉีกสัญญาเพิ่มขึ้นก็ได้นะดังนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องเดินเกมเร็วครับว่าจะเอาเลยเดือนมกราคมนี้หรือจะรอซัมเมอร์ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าซัมเมอร์เนี่ยก็น่าจะมีคู่แข่งแย่งกันต่อเนื่องหลายทีมแล้วก็มีโอกาสที่ไลป์ซิกจะขายให้ทีมอื่นที่ยื่นข้อเสนอมาแพงกว่าอาร์เซนอลนะครับซึ่งตอนนี้เซสโก้ยิงไปแล้วสิบสามประตูทุกรายการครับแล้วก็เป็นกองหน้าดาวรุ่งอีกหนึ่งในคนที่ถูกจับตามองมากสุดในยุโรปเลยครับหลายคนก็มองว่าน้องหนูคนนี้เนี่ยฟอร์มดีต่อเนื่องหน่วยก้านดีใช้ได้ก็น่าจะเป็นดาวยิงระดับโลกคนต่อไปได้สำหรับเบนจามินเซสโก้ก็เดี๋ยวต้องรอดูแหละครับว่าเซสโก้จะอยู่กับไลป์ซิกจนถึงซัมเมอร์หรือจะย้ายในเดือนมกราคมนี้เลยและสุดท้ายเนี่ยไอ้ข่าวที่ว่าไลป์ซิกต้องการจะปล่อยแล้วเซสโก้ก็เลือกแล้วว่าเป็นอาร์เซนอลเนี่ยมันจะเรียกว่ามาเจอกันได้หรือไม่จะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกจะมาใส่เสื้ออาร์เซนอลจริงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแฟนปืนชอบไม่ชอบมักไม่มักคิดเห็นอย่างไรกับกองหน้าคนนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ